เห็นไหม
มีอะไรบ้างในนี้
อู้ไม่อยากจะพูดอ้าว
ที่ดำๆที่เห็นนี่นะคะ ก็คือหอยทั้งหมด
คือ ปิงทะเล
โอ้โหได้ครึ่งกระแป้งไม่ต้องสงสัย
ขึ้นกับแปลงแล้วไปไกลๆเร็ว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 
ไอ้บี ไง นวลมันไม่เสร็จหรอกให้หนูสาหนูเรือ
ไหน มือวางอันดับหนึ่งของเรามาแล้วนะคะ ไปลากกุ้งแต่ว่าได้ปลามาหนึ่งก็ มองไม่เห็นน่ะ
เอาไปถ้าไอ้ปาล์มละเอารองเท้าบูทให้ไอ้ไอ้ปาล์ม
เอามา
ขอใส่รองเท้านี้ ถ้าให้รองเท้าเข้าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอลุงก่อน
โอ้ย
ชันหน่อยชันหน่อย
ข้าเมนเก่ง
เอาหลักตั้ง
ลูกก็ทำมันเปลี่ยนเกงอยู่แล้ว
ไหน
เต็มเลย
มันลึกแล้ว
พ่อมีหอยเต็มเลย กระแปง
อ่ะใส่มา
ใครถือมีใครถือกระแปงมาบ้าง
หนูหนู
ใส่มา
พ่อหอยเต็มเลย
มีอะไรจะช่วยเองอะ
นึกว่าปี
ถามเขาเองถึงดินไหม
จับขึ้นไปเอา
เลือกดีลากมาปามปามปามลากมาแล้ว
นี่ไง
ไหน
เราพุ่งมาหรอ
เห็นไหม
มันไปเหล่า
เดี๋ยวเองอยู่ปามเองอยู่ตรงไหน
ไหน
นี่ไงเป็นโอ้
ไหน
พวกเองจะทำอะไร
ได้นี่ไง
เต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาที่
เรือพี่ห้อง
โอ้ยปลา
ไม่ค่อยเท่าไหร่
หนึ่งรอบ แล้วก็คือ แฟลชเปิดไม่ได้นะจ๊ะ ขอบคุณ มองเห็นไหมอ่ะ
บีอาบน้ำยัง
ยังไม่มีใครอาบน้ำทั้งนั้นอ่ะ
เออ นึกว่าอาบแล้ว
มีขึ้นตรงนี้แหละหยุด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 
ไอ้บีไม่คือเลยลุง
หยุดกัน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  มีหยุดกันหยุดกันหยุดกัน
เข้ามาเข้ามา
เฮ้ย มันจะมีแล้ว
ส่องมาฝั่งนี้สิ
พี่หนูส่องเข้าไปในแห
ทำมาใส่กระแป้ง
เขาทอดเลี้ยงคนทั้งอันนี้เลยนะ คนทั้งห้องแถว
ตัวเล็กนิดเดียว
ก่อนจะลากกุ้ง
นี่เลย
น้องๆหนูๆ แป๊บหนึ่งพ่อรองเท้าบูท
ไม่ขอมั่งมีคนละสองตาขี้โกง
พ่อสาม
เอาเร็วๆ
ยัง
แป๊บหนึ่ง
ขี้โกงตา
ไป
นะ
สะดุดตูดมัน
เร็วเดินเร็วเดินเร็ว
โอ้ยมันต้องจิ้มฝามึงไม่ต้องเลย
เอาหยุดหยุดอย่าขึ้นแล้ว หยุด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 
ตูดความเปื่อน
ให้มัน
อุ้ยปลาโดดปลาโดด
ลัดแล้วก็ขยับเข้ามาเรื่อยๆอย่างนี้
เห็นไหม
เออนั่นแหละเยอะขึ้นแล้วก็จับมาเข้ามาเรื่อยๆ
ดู
ตกหลุม กรัมเลย เดี๋ยว
อืม
ทอดทั้งที่
บ้านหนูมีแป้งโกกิมีแป้งชุบ
บ้านลุงมีแป้งโปรเทค
โอ้โห อันนั้นมันแป้งทาตัว
ไหนดูสิ อู้ work work work
ทบส่วนไหน
สงสัยวันนี้จะได้ออมหอยไงให้ปลาได้หอย
หอยไม่ใช่หอย
อาบีบีมา
โอ๊ย
เอาทีละตัว เฮ้ยหอยนี่สวย
อืม
ไหนดูดิ
เอาลูกสาวเฮ้ยหนูว่ามันไม่เสร็จหรอกให้หนูสาวหนูเรือ
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวยตรงไหนอ่ะ
จับไว้จับตรงนี้ด้วย
อืม
ยังไม่ได้พูดเลย
เจริญครับโอ้โหประเทศไทย
โอ้ยปาม
โอ้มีแต่หอยนะคะทุกคนในรองเท้าบูทดูจ้า
โอ้โหเต็มเลย
หอย
นี่ เห็นไหม
มีอะไรบ้างในนี้
อู้ไม่อยากจะพูดอ้าว
ที่ดำๆที่เห็นนี่นะคะก็คือหอยทั้งหมด
คือ ปิงทะเล
โอ้โหได้ครึ่งกระแป๋งไม่ต้องสงสัย
ขึ้นกระแปงแล้ว
เฮ้ยมันตกแล้ว
ไม่อยากจะพูด
เอาอันนี้อยู่ชายฝั่ง
อ่ะ
หนูว่าเททิ้งคืนเถอะลุง
ดูผลงาน ดูผลงาน
ไม่
อืม
เห็นผลงานแล้วเหนื่อย
ซื้อด้วย ไป
เห็นผลงานแล้วเหนื่อยแทน
ก็ขอไฟฉาย
คนดูสีน้ำน่าเกลียดมาก
อืม
Run.
ไหนไหนดูซิถามดูทำยังไงเป็นไงวะนี่ นี่แต่หอย
ไม่ต้องทำท่าตอนที่ให้แม่ดูก่อน
เอาปิดเล็กโอ้ยพี่ไปหนักมาก
แม่จะต้องตกใจแน่ที่เราไป ลากกุ้งตรงนี้ขนาดนั้น แม่ไปไหนอะ ตาจะมาดูแล้วตามาดูแล้วให้ตาดูก่อนให้ตาดูก่อนเร็ว เร็ว ตาจะมาดูแล้ว
อยากเขย่าเดี๋ยวเขารู้
โอ้โหโอ้โหเยอะขนาดเนี้ยดู มาดูมาดูมาดู มาดู
ตาดู
ตาเห็นแล้วล่ะ
มันเป็นยังไง
ตาไม่ดู
มันเป็นยังไง
หอย
โอ้ยจะเคาะเลงขนาดนั้น ถ้าเองเคาะเลงขนาดนั้นเองกระโดดเหยียบเลยดีไหม
ได้นะเอาใหม่ พวกเขาต่อคิวกันหนูไปอาบ
ผลงานของเรา
เดี๋ยวเราดูคัดออกมาแล้วนะคะทุกคนมันจะเป็น
มันจะกระโดดไหมล่ะ
อ๋อ
เหยียบไปทางนู้นเลยสิจ้า เล็กน้อยถึงปานกลาง
ป้าพูดเพราะจัง
ป้าเห็นปื้อป้าบอกเชิญเลย
A few minutes later.
เราต้องถ่ายรูปก่อน ว่า ผลงานของเรา เป็นที่น่าพอใจ ไหมคะ <laughs> ผลงานของเรามันที่น่าพอใจอยู่เนอะนี่ ปิดใต้กระมังได้นิดหน่อย <laughs> ผลงานของเราก็เป็นที่น่าพอใจนะคะวันนี้ วันแรกของเราเพราะว่าคนทำไปไหนแล้ว แต่เราไม่ได้เป็นคนทำเลยเพราะว่ามือวางอันดับสองของเราเป็นคนทำ ว่าไง
จะดู แช่ช่องฟิตเลย
อะ
แช่ช่องฟิตไว้
จะดู
ดูอีกแล้วทำอะไรกินจบไม่ได้
คืออะไรคือกระดูจ้ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ